เอาล่ะสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits นะครับผมนะครับเป็นเบคอนเลเวล1ที่มี Robux ในตัวอยู่ที่ 2,100 Robux นะครับผมบอกเลยว่าเติมแท้ครับเพราะผมเนี่ยได้ gift card มาแล้วก็เติมมานะครับเห็นปะนี่คือหลักฐานการเติมแท้นะฮะก็คือของที่มันแบบจะสามารถได้มาจากโค้ดเท่านั้นนะครับนี่ไงที่เราใส่อยู่นะครับบอกเลยว่าเติมมาแพงนะครับเพราะงั้นช่วยกันกดไลค์คลิปนี้สัก 2,000 ไลค์แล้วกันช่วงนี้ไลค์น้อยมากแล้วฝากกดไลค์ด้วย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop นี่คือผู้เล่นสายฟรีเนี่ยการฟาร์มของเขามันดูลำบากมากเลย
แล้วพี่
เราเป็นผู้เล่นสายเติมเว้ยเรากดมาที่ร้านค้าแล้วเรามาช้อปปิ้งกันเลย
อะไร
2,000 Robux ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะซื้ออะไรครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับผมนะครับทุกคนคงน่าจะซื้อผลพระกันแน่นอนใช่ปะล่ะเป็นเนี่ยจะซื้ออะไรอย่างแรกที่พี่จะซื้อเลยก็คือโยรุเฮ้ยเหมือนกันเลยว่ะ
อะโยเย โยเยโย
เอาละเราซื้อโยรุเลยนะครับนี่คือผู้เล่นสายเติมนะฮะเอาซื้อแล้วไม่ได้อะไหนวะ
หน้าข้างหลังพี่อ่ะพี่มีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเพิ่งเข้า โอ้ตกใจหมดเขาพิมพ์ว่า
ฟังไม่รู้เลย
ภาษาเขามันเป็นภาษาแบบ
เวียดนามเหรอ
I don't know ครับเขียนถูกปะเนี่ย
เป็นไม่ใช่สแตน
ภาษาอังกฤษของพี่มันดีซะด้วยเกาะนี้มันต้องฟาร์มแบบเหมือนโจรสลัดเลยไหมเนี่ยเวล10ก็เปลี่ยนเกาะเลย
เออฟังเหมือนจะสลัดเลยอ่ะใช่ใช่ใช่
โอเคนึกว่าแบบมันต้องเวล20อะไรประมาณนี้ฮะนึกว่าจะมีบอสแบบโมแกนให้ฟาร์มอะไรอ่ะ
<laughs> ไปแล้วพี่ลาก่อน ไปแล้วพี่อยู่คุณสวรรค์แล้วนะพี่
เฮ้ยเนี่ยพี่อยากไปอ๋ออะไรวะนั่นอ่ะตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มเบื่อกับสลับดาบนี้แล้วนะครับเพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันต่อเลยสำหรับการซื้อครั้งต่อไปนะครับเราต้องซื้อผลที่มันคุ้มค่าที่สุดนั่นก็คือผลไฟครับผมเสกเรือให้พี่หน่อยดิกล้วย
ไปแล้วพี่ ขึ้นมาดิ
เดินทางกันต่อครับไปที่เกาะใหม่ฮะชื่อว่าเกาะจังเกิล
ไอ้นั่นมันตามไปอ่ะไอตัวที่เราเจออยู่เกาะแรกอะ
ตามไปไหน
เนี่ยมันอยู่นี่แล้วเนี่ยมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เห็นอะไรแวบ
ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยพี่ตัวเดิมเลย
ๆมันมาทำอะไรที่นี่ไม่ต้องฟาร์มอยู่ที่เกาะบาร์กี้นี่จะบอกนะว่ามันฟาร์มอยู่ที่นี่จนเลเวล
นะ เราได้
30มาเราจะเริ่มตีลิงนะครับอู้ลิงยังตีพี่เข้าอยู่เลยแต่มันไรดาบพี่แรงว่ะ
32 ผมดีดให้ครั้งเดียวนะพี่เพราะว่า
ได้
ดีดสองครั้งไม่จะตาย
ไม่เป็นไรดาบพี่แรงเฮ้ยแม่งว่าตื่นหรอ
เฮ้ยโปรแกรมของเรา
ถ้าไม่ตื่นมันใส่
มันสู้กล้วยตื่น
skill แบบนั้นไม่ได้ใช่ปะ
เออเวลตันเลยเวลตันเลยพี่
อุ้ยเน่กล้วยเน่แบนแน่
ไปแล้ว ไม่แบนกล้วยปิ้ง
กล้วยเขียวแน่เน่แย่ละปึ๊บ
ไม่เกี่ยวอะ
เอาละครับตอนนี้ก็ได้มาเวล18แล้วฮะเดี๋ยวเราย้ายที่ฟาร์มนะไปฟาร์มกอริลลาด้านหลังบ้างดีกว่า
ได้ยัง ลาช็อตลาช็อตพี่ลาช็อต
มันต้องล้าอยู่แล้วอ่ะเพราะเกมนี้มันไม่แชร์เวลเว้ยเดี๋ยวพี่รอให้มันฟาร์มเสร็จดีกว่าพี่เป็นคนดีวันนี้
เออรับไม่ได้
มันควรไปฟาร์มที่เกาะอื่นนะเว้ย
ผมว่าผมต้องใช้ดาบอันนี้วะ ใช่ไม่ได้มัน
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ เฮ้ยมันอาจจะตายก็ได้นะอุ้ยถ้ามันตายว่าจะล้าสักหน่อยแต่ว่ามันไม่ตายมีคนมาเต็มเลยครับตรงนี้นะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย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 พี่
เน่โดนเบิร์ดกระโหลกทีนึงเมื่อกี้เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมอ่ะทำไมมันแรงจังอ่ะมันตีทีนึงลิงตายเลยอ่ะ
อ๋อลืมเปิดนาคีผมลืมเปิดนาคีผมว่าไปตีไม่เข้า
เอาละครับอุ้ยคนนั้นเขาเริ่มตีลิงใหญ่แล้วเนี่ยมาครับเราเดินลำลิงเล็กกันต่อนะครับจริงๆก็ใกล้แล้วแหละนะอีกนิดเดียว อีก2ตัวครับมันต้องเกิดเยอะกว่านี้นี่หว่า
นี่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 
นี่ไง โอเคมันตีพี่ไม่เข้าละสบายแล้วทีนี้
พี่คนลำลิงอ่ะ
พี่ไม่รับ quest แล้วกันเดี๋ยวพี่จะตีตรงนี้เสร็จแล้วพี่ค่อยกลับไปเอาทีเดียวชิบหายละ
พี่มันไม่ตีผมด้วย
ลืมเปิดดู damage เฮ้ยเนี่ยมีคนมา เวลตันแน่ๆเลยมันต้องตีลิงตายแน่แล้วพี่ก็ไม่ได้อะไรจากลิง
เลือด เลือดตันเลือดตัน
มันจะไม่ฆ่าใช่ไหม
ยังมันดีดเล่นอะเหมือนรอฉีด
โอเคพี่ได้ละพี่ได้ละรับ quest ได้ละเดี๋ยวรอมันฆ่าเลยแล้วกันเพราะ damage พี่น่าจะพออยู่
มามาเพราะความชัวร์มาเลยเพราะความชัวร์มาทำ damage ด้วยเลย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยลำ ชิบหายละ
เนี่ยมันดีดคำเดียว
ตายแน่ไอ้ช็อตนี้ หนี
ตาย
<laughs> พี่เห็นอะไรเมื่อกี้ เอ้ยโอเคครับตอนนี้เลเวลอยู่ที่27
<laughs>
28ละขาดอีกเวลเดียว
ฟาร์มมอนฟาร์ม quest เนี่ยกอริลล่า
ไอ้ตรงนั้นปล่อยให้คนฟาร์มเถอะเราฟาร์มลิงพวกนี้ดีกว่าวะ
ไอ้นี่มันกลับมาฟาร์มดิงกับพี่เขาเสียสละให้พี่ฟาร์มนู่น
เอา โอเคได้
แต่ว่าตรงนั้นโคตรปวดเลยนะพี่
เดี๋ยวไปฟาร์มคนนู้นเอง ไปฟาร์มนี้แล้วกันเพราะตรงนี้ลิงมันเกิดเยอะต้องจัดการทั้งหมด6ตัวเองเดินช้ามากเลยอ่ะเบคอน
นี่ ตรงนี้ใช่ไหม
ลำดาบอีก1ตัวนะฮะตรงนี้น่าจะเกิดทันปะเนี่ยเกิดทันพอดีเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เอา
ไปได้เวลาเปลี่ยนเกาะกันนะครับ ส่วนประตูถาวรมา
ไป ไม่มี <laughs> มาขึ้นพี่อย่าทำอะไรอะไม่เกี่ยว
เฮ้ยเนี่ยทำอะไรพี่อ่ะ หนีดีกว่าน่ากลัว
ผมมองไม่เห็นเกาะเนี่ยผมแบบใช้ sense แบบที่เล่นมาเกือบ200 ล้านปีอะก็
นี่เห็นไหมไอ้เรื่องแสงบนไพ่ของพี่อ่ะมันบอกจุดเน่อยู่นะ
เห็น ไม่ช่วยเลย
ช่วยเนี่ยมันช่วย
มองไม่เห็นเลย
นี่ไงเนี่ยมันนำนี่
มองไม่เห็น
เนี่ยก็หันตามแสงพี่ไงเนี่ยเห็นไหม
เออ
เอ้ยเนี่ยมีคนมาทำไมทุกที่มันมีคนหมดเลยวะ
อ่ะ เลเวล101พี่
นี่เดียวน่าตายแล้ว พี่ฆ่าไม่ได้หรอกเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยเลย
เดี๋ยวผม ตายแล้วพี่
นี่ทำอะไรอ่ะพี่เห็นนะ อันนี้รังแกผู้เล่นใหม
แล้วเลย
่
ไม่เมื่อกี้แบบสะดุดล้มแล้วแบบกด skill Z พอเอ skill X พอดีไอ้ยเชื่อผมดิ
คีโม คีโม เวล35แล้วน่าจะไม่โดนตีแล้วมั้งเนี่ยหรือเปล่าวะ
เฮ้ยผลมังกรมาพี่
เฮ้ยไม่โดน ฮะ
มังกรมาเข้าหัว
เฮ้ยเนี่ยมันมาล่าเนี่ยแล้วนะ
เอ้ยมันเดาผมพี่ เร็วของเรา โอ้โหเน็ต
ไอ้กล้วยเฮ้ยเนี่ยต่อยเลยมันฆ่าอยู่ให้รู้
ping อะ เน็ต ping เน็ต ping
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเปิดแล้วว่ะ
โอ้สู้กันบ้านแตกเลยครับบ้านแตก
มาดิมาดิตามทันก็
เราฟาร์มต่อฮะไม่สนใจโลกเท่านั้นแหละมันกลับมาอีกรอบใช่ปะ
ไม่มันหนียาวเลย
นึกว่ามันจะไม่ยอม มัน
เลยผมบอกแล้ว
มัน 3.4 M เลยนะเนี่ยตัวตึงเลยนะ
เอ้าตายต้องมีคนตาย
นี่ไปกระทืบใครตายอะเมื่อกี้
ไม่ผมกระโดด
ทำไมใช้ skill ไม่ได้วะ อ๋อเกมมันต้องเก็บ mastery เอานี่หว่าลืมอีกแค่เวลเดียวพี่ไปตีหลังเกาะได้เนี่ยจริงๆถ้าเป็นพี่แบบไม่มีงบพี่ก็จะใช้ผลน้ำแข็งนะ
เอ้า ทำไมตรงนี้มันบั๊ก <laughs> ผลดีเลยนะ
ใช้ผลน้ำแข็งนี่ยังเหลือหลาย Robux เลยเนี่ยแต่นี่ก็เป็นสำหรับผมนะฮะที่คิดว่ามันเป็นแบบอะไรที่ดีนะฮะเนื่องด้วยผลแสงของผลน้ำแข็งนั้นมันสามารถเดินฟันได้เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้ต่างจากโยรุเลยนะครับแถมยังใช้
ดี
skill ได้เยอะด้วย
เฮ้ยมีคนขโมยเรือผมพี่
นี่ก็เสกกลับดิ
เห็นกลับก่อน
จัดการกับพวกบรูซต่อนะครับมันต้องเวลเท่าไหร่ถึงมันจะตีไม่เข้าวะเวล45มันตีไม่เข้า
เอาพี่อยู่ไหนอะ เอาพี่ไปนู่นเหรอทำไมเร็วจังไปช่วยได้
เนี่ยมันจะไปยืนจึ้งคนเล่น
ไม่ก็ดูลาดนาวไง
เออ
ไปได้
โอ้ยตายโดนทุบทีเดียวหัวบีเลยพี่อยากไปตีบอสละไม่อยากฟาร์มละไม่อยากฟาร์มแบบคนปกติ
แปะ แปะ เอา
อ้าวเนี่ยโอ้โห
เอาเออมันปิงผมยังไม่รู้เลย
อู้เนี่ยบูลลี่เนี่ยบูลลี่พี่
เออไปตีตัวที่ผมทำเลือดน้อยได้ดี
เนี่ยรังแก เนี่ยรังแกผู้เล่นใหม่
เกลียด พี่
นี่จะไม่ดีมันจะฟาร์มเร็วมากเลยอะโคจะไม่หมดเลย
มีคนจะตีบอสพี่ดูดิ
พี่ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้นางตอนเนี้ยพี่อะเวลน้อยกลับไปฟาร์มด้านหลังต่อดีกว่า
พี่เขาปล่อยมือ
เฮ้ยพี่ติด combat
พี่เขาเปิดเจ้าพี่
ที่ไม่เข้าลืมไปเขาเป็นโลเกียดาบพี่ฟันไม่เข้า
เออพี่ไม่มีเลยฮาคิ
มาครับมาฟาร์มต่อดีกว่าฮะเราจะไม่สนใจนะครับไม่สนใจโลกก่อนนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวล60นะครับ
ที่ไหนวะ ผมตีไม่ได้วะ
โคตรเยอะ
อันนี้เกลียดเดี๋ยวพี่จะทำ damage
โอ้เนี่ยตีตายหมดเลย
เดี๋ยวว่าเราจะทำ damage ให้
นี่ตีตายหมดเลย
เออ
จะไม่ดีฟันเลยเวล50แล้วสุ่มผลได้นะครับแต่ยังไม่สุ่มแล้วกันขี้เกียจ
รัดไหมรัดนะพี่
รัดอะไร ไม่เอาไม่อยากรัดไม่เอามาละไอ้นาง
รัด มันตีผมตัว
หัวโล้นๆ
แปะแปะ
ทำไมมันหัวโล้นวะ
อ๋อมันจะไปเกณฑ์อาหารพี่
น่าเกลียดเราจับไปดำไปแดงไอ้นางติดทหารหมดเลยเฮ้ยไปยืนเกาะกำแพงเลยดูสาวอาบน้ำ
เออ <laughs> ได้เกียรติ
เดี๋ยวเรามาฟาร์มด้านหน้าเกาะดีกว่าเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าพี่อยู่ข้างบนอ่ะ
อะไร
เบคอนเหมือนกันเลย
บ้าเอาพี่เบคอนพี่มันจะมีไอ้กล่องนี้ด้านหลัง
เออเบคอนยืนอยู่ข้างบน แล้วนึงนะเดี๋ยวโยเยก่อน
จะรู้ได้เหรอ
ได้เนี่ยดูเรื่องมันดิ
เจ๊เขาเรียนรู้อ่ะเขาวิวัฒนาการกล้วยวิวัฒนาการกลายเป็นกล้วยฉลาม
ไม่เกลียดวะเอ้าก็นี่ไงผมก็บอกว่ากล้วยมันเป็นสัตว์น้ำพี่ก็ไม่ยอมเชื่อผม
นี่ก็พี่โง่มากเลยว่า
<laughs> ไม่เกลียดเอ้ายังไม่เกิดเหรอ
เอ อ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจะได้แล้วจะได้ออกจากเกาะนี้ทำไมมันหายไปไหนหมดวะมอนอันนี้พี่เอาตัวนี้เอง
อ๋อเสร็จแล้ว อ่ะมัน เกิด
เกิดช้าเถอะ
ไม่ใช่เกมนั้นนะพี่
แล้วเบคอนมันเดินอะไรเนี่ยโอ้มันบอกให้พี่ตีบอสได้แล้ว
อ๋อตีไม่โดน ซีบอสได้แล้วแต่บอสไม่เกิดอ่ะทำไงไปเสกเหรอ
มึงไงดีหรอไหนกล้วย ไหนหัวกล้วยแล้วรอบอสเกิดแป๊บนึงเอ้ยหรือว่าพี่อาจจะเสกบอสเลยนะเสกบอสทั้งหมดแล้วเราก็ตีไอ้อาลองด้วยไงนี่เซิร์ฟนี้มีแต่พวกเวลน้อยแล้วนี่เราไปสู้กับอาลองดีกว่าวันนี้
เออ รวยเหรอ ต้องขับเรือไปเกาะกลางก่อนดิ
ใช่เดี๋ยวพี่อันนี้เกาะกลางอยู่ใกล้นะครับไม่ช้า
เหี้ยช้าผมไปละ
กล้วย เร็วกล้วย
เอาพี่ไม่อันนี้เหรอพี่ไม่เสกเรือเหรอ
เฮ้ยปลาฉลามมาไม่กันละดัน นี่ยังไม่ยุ่งกับพี่ <laughs> เฮ้ย
<laughs> ไปไหนแล้วกด skill ค้างทำไม
เนี่ยน่ากลัว
<laughs> เห็นอยู่ผม
โคตรน่ากลัวถ้ามีตัวอย่างงี้น้ำจริงๆพี่ไม่ลงเลยนะ respawn บอส50
เหรอน่าเกลียด
บักโอ้บอสอะไรเกิดบ้างเนี่ย
มาแล้วเอาอยู่แล้วไปเกณฑ์ทหารอีกคน
โอ้โหหัวมันโล้นมันเป็นเกณฑ์ทหารไอ้ติดไปติดไป
<laughs> ตาย
ฝุ่นมากพวกโดนตบหัวดุดเลย I am come back I am come back
จะตีผมตายแล้วพี่
เอ
ดี้ตาย
ยกล้วยร้องอยู่นั่นแหละ พี่ไม่ร้องเลยเนี่ยดู โอ้โหมันเกิดอย่างไกลอ่ะ
ทางเดิมพี่ใกล้ตรงไหน <laughs> กูยังรู้ฉี่เลยอ่ะเอ้ยเขากระดึบมาแล้ว
โอ้มันเป็นวีหนึ่งนะน้องโอ้
เฮ้ยพี่หมุนเบเบหาพี่แล้ว
โอ้พระสงฆ์จะไม่เคยเห็นหมาหมุน 90องศามาก่อนเลยจังหวัดจันทบุรีเนี่ยดู
ฉันไม่เคยเห็นอันลองหมุนเลยศรีสะเกษ
โอ้พระสงฆ์จะไม่เคยเห็นอันลองหมุน360องศามาก่อนเลยจังหวัดจันทบุรี
แล้วพี่กับผมไม่ก็ตีไม่เขา
ไอ้เล่นอยู่สองคนเลยอ่ะคนอื่นไปไหนหมดวะว้า
<chuckles> ไอ้พี่มันหัวมันเบปีด
โอ้พระสงฆ์ ฉั <laughs> นไม่เคยเอาหัวล้นมาก่อนเลยจังหวัดจันทบุรี
<chuckles> ไม่มาโชว์ <chuckles> แต่เราพูดอยู่เลยมานี่
โอ้พระสงฆ์ฉันไม่เคยเห็นกล้วยมาก่อนเลย
โอ้แน่นอน
เน่
สัตว์หายาก
เน่
อะไร
ไอ้เนี่ยฆ่ามันดิพี่ว่า damage พี่พอแล้วแหละ
อ่ะให้ฆ่าเหรอ
เออฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยพี่ไม่ไหวละ
พี่จะไม่ drop นะถ้าผมฆ่าพี่จะไม่ได้
ดอกนี่อุ้ย drop ดาร์กเบดมาด้วยดาร์กเบดอะไร shark เบดนะฮะ
ดาร์กเวท
ไอ้ drop มาแต่ว่าดาบนี่มันดูแบบมันดูมีอะไรเนี่ยมันดูลูกเล่นมันเยอะกว่านะเว้ย
เอ๊ะ ไอ้ดาบที่โผล่ดิพี่ดาบดำเลยนะพี่เออ
มันจะคุ้มเลย ดากดำเหรอ
เดี๋ยวผมเสกเรือนะพี่
เอ้ยเราไปสุ่มผลดีกว่าไหมไหนไหนไหนเสกมาดิไหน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 
เรือ เรือนี้แหละ ในโลกเลยอะแรงมาก
ไหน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 โอ้เรือโสกัง
แรงมากอะ ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าแบบแรงขนาดไหนเฮ้ยทำไมมันมืดๆวะ
ใช่มันมืดมันกำลังจะมืด
มันมีคนกลางรูมอะครั้งเดียวจะออกผลรอมาเลยพี่จับตาจับตูดให้ดูอืม
สมแล้วครับ เอ้ยผลดีกว่าที่พี่ใช้อยู่อะ <laughs> ผลมากๆเอาไปกล้วยพี่ให้
เดี๋ยววะ เอาดิ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไม่ผมมีอยู่แล้วไม่ผมมีอยู่แล้วพี่ก็เก็บไว้ในตัวดิ
เน่อะ โยนมาโยนมาหย่อนมาหย่อนมา
พี่อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเนี่ยหย่อนลงมาเลย
มาครับไป
นี่ดูมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้เราทำภารกิจสำเร็จวันนี้เราเวล50ก่อนคูณ2หมดมีคนกำลังฟาร์มอยู่ตรงนี้ครับเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับผมเลเวล100นั่นเอง
เขียน เดี๋ยวผมให้เขาพี่คนนี้ดีกว่าผลน้ำแข็ง
เออถ้าเขากินเข้าไปวะนี่เรื่องบ่อยเขาอีติดเฮ้ย
อ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่สนใจอะพี่ <laughs> กูดฟุต
<laughs>
<laughs>
กูดฟุตไอ้นาง
เฮ้ยพี่จะรังแกเขาเขากินเข้าไปนะ
ไม่ถ้ากินเข้าไปพี่ก็ให้แมกมาเขาอีกทีนึงไง
ไม่พี่เก็บเข้ากระเป๋ายัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วพี่จะทิ้งเขาไว้ยังไง
เออว่ะโอ้พระสงฆ์ฉันเริ่มคิดเรื่องนี้ไปเลย
<laughs> เฮ้ยทำไมมันลอยเฮ้ยพี่เขาจะกินจริง
เฮ้ย
ไอ้เขาเก็บเขากระเป๋าเขาจะหลาดเลย
เขา เก็บเว้ยเขาฉลาดไม่นะเจอเหลี่ยมฉันเจอเลโก้เหลี่ยมใส่ <laughs> จังหวัดจันทบุรี
นะ <laughs> พี่อยากรู้ไหมผมเกิดมาได้ไงพี่ไหนพี่ดูดิ
ฮะ
พี่ดูนี่ดิ
เฮ้ย นี่คือจุดกำเนิดของกล้วยพระสงฆ์ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
<laughs>
<laughs> นี่คือกล้วย <laughs> วิธีเก็บกล้วยแบบมนุษย์ถ้ำไงเนี่ย
พี่ไปบังต้นผมทำไมเออ เดี๋ยว
ทำไมท่าเดินเนี่ยมันน่าเกลียดจังเลยวะ
จะไปไหนต่อเนี่ย มันก็ปกติเขาก็เดินกันแบบนี้ครับพี่เดินแบบ
ไม่นะ ตัวนี้มันลอยนะ
ไม่ผมขาเพนกวินมัน
ตัวนี้มันทีโพสอ่ะ
ไม่เขียนวะ
ไอตัวนี้มันทีโพสมันน่าเกลียดที่หายเลยเฮ้ยพี่รู้ละ
อีโพสตรงไหน
เราไปตีบอสต่อไปปะขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่บึ้นบึ้นมาแล้วเนี่ยบึ้นบึ้น
โอ้เวล 58ไม่ไปตีบอสโอ้ไม่
กล้วยทีโพส
เน็ตปิง
จังหวัดจันทบุรีทุกคนอาจจะงงนะครับว่าจังหวัดจันทบุรีเราพูดอะไรนะครับอะไรของพวกเรานะฮะมันคือคำว่าจอบอนะครับที่แปลว่าจบอ่ะเออมันแปลว่าจบแต่ว่าคุณเคยดูคลิปที่แบบคลิป spoil หนังปะที่แบบมันชอบให้ AI มาพากย์ให้อ่ะแล้วคำว่าจบมันจะกลายเป็นจังหวัดจันทบุรีอ่ะพวกเราเลยเอามาแซวเล่นนะครับประมาณนั้นนะใครที่ไม่
<chuckles>
get นะเล่นแม่งอยู่กัน2คนคนดูงงมาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปที่เกาะมารีนนะครับเพื่อที่จะไปสู้กับพ่อคุมนะหวังว่าจะได้นะ
ทำไมเรือมันจะช้าจัง
ธรรมดา
ว่ายน้ำมาผมยังเร็วกว่าเยอะว่ะไปละ
ขี้โมพี่จะปล่อยเนี่ยว่ายไปแล้วกันแข่งกับพี่ไหมล่ะเฮ้ย
ผมบินได้นะพี่
โอ้พระสงฆ์จะไม่เคยเห็นกล้วยว่ายน้ำมาก่อนเลยจังหวัดจันทบุรี
<chuckles> เกลียด
เฮ้ย อย่ามายุ่งนะ
นี่มีคนเวล3อยู่เกาะมาลีน
เขาไปสามไปทำไมกับมารีนวะ
<laughs> แปะตามหาวันพีช
เฮ้ย
ไม่เกลียดวะ
มันยืนทำอะไรตรงนี้มันหนักเกินขึ้นไม่ได้พ่อ
ความเวลสูงพี่ พี่ถอยออกไปพี่ถอยออกไป
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ย
พ่อ พ่อ
เฮ้ย
โอ้
โคตรจังไรเลยโอ้พระสงฆ์จะไม่เคยเห็นใครจังไรขนาดนี้มาก่อนเลย
เอ้ยสแปมจุดเกิดเลยนะเขากลับไปเกิดเกาะแรกครับพี่
อู้นี่มันบอสพี่ต้องสู้กับบอสอยู่
เอาวะเอาวะเอาวะ
มีดาบ3 อันแล้วคิดว่าเฟี้ยวอ่ะฮะ
เอาวะเอาวะ
เออมันเฟี้ยว
มันอยากเฟี้ยวมากเลย
เนี่ยดูเนี่ยดูเดี๋ยวพี่สอนทำบั๊กเดี๋ยวพี่สอนทำบั๊ก
<laughs> ตัวบักมันเลยโกรธเลยพี่
เฮ้ยเนี่ยน่าเกลียดเฮ้ยทำไมพี่เกิดตรงนี้เนี่ยดูนี่นะบั๊กเดี๋ยวพี่สอนทำบั๊กอ่ะน้องๆน้องดูไว้นะครับครับน้องๆคนไหนนะฮะที่กำลังมองหา
<laughs> ไม่หรือว่ามันมี skill อ่ะ
มันไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยผลักมันออกมาไกลๆได้ป่ะแบบเอาให้มันออกไปไกลเลยมันไม่ยอมขึ้นมาคือพี่จะสอนทำบั๊กไงมันเป็นบั๊ก
ยังไง ยังไงวะ
โอเคช่างมัน <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับให้มันเป็นเรื่องของอดีตให้มันเป็นเรื่องของ18เออเนี่ยฆ่ามันดิ
เอ้ยผมเน็ต ping ผมเน็ต ping โอ้ย
โอ้ไม่ drop ของว่ะโอ้ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรต่อเอ้ย
หาเรือเราอยู่ไหน
<laughs> เนี่ยกลับคิดว่ามันกลับก่อนแรกเลย
<laughs> น่ะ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 จะทำเหมือนผมแล้วนะ
<laughs> โอ้มาสองฉันเจอเบคอน จังหวัดจันทบุรี
<laughs>
ไม่เกิดฝั่งนู้นนี่กิ้งไปดักสองฝั่งนะนี่ไปดักฝั่งเฮ้ยนี่เฮ้ยผลแสง
คนใหม่เวล700 700พี่อันเนี้ยเกิดฝั่งนี้อีกละ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดต้องไปเกิดฝั่งนู้นแล้วพี่มาเขาเกิดฝั่งนู้นเลยดูดิ
เอาไปเกิดฝั่งนู้นละ <laughs> รู้ดีจริงๆเลย
เราไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะพี่
ไม่มีอะไรทำเนี่ยสิ่งที่ทำได้มีแค่นี้แหละมานี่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 
โทรรอเองก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไอเราแม่งโคตรน่าเกลียดเลย
<laughs> ตายเลย
เกิดฝั่งนี้ปะ
เกิดฝั่งนี้เกิดฝั่งนี้
คิดว่าจะออกเกมปะคิดว่าเขาจะออกไหมหรือว่าตัวเขามันเป็นโปรหรือเปล่าวะเนี่ยเขาเป็นโปรนะ
ไม่อะ หน้าหัว
เอาละครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอนะมีคนบอกว่าคิดถึง Blox Fruits เพราะช่วงนี้ผมลงแต่ King Legacy นะเพราะว่าอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับก็ไปเล่นแบบอื่นทุกคนก็ไม่ดูไงก็เลยต้องมาเล่น King Legacy นะครับสองแบบนี้นะฮะที่พอที่จะมีคนดูแล้วทำให้ผมเนี่ยต่อชีวิตตัวเองได้นะเอาละสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่คิดว่า 2,000 Robux เนี่ยซื้ออะไรแล้วคุ้มที่สุดนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอ 2,000 ไลค์นะครับผมก็จะแจกแล้วกันนะฮะเพราะ 2,000 Robux เนี่ยเติมมาประมาณเกือบ1,000 บาทเลยนะครับค่อนข้างที่จะแพงเลยไปไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม